ตอนนี้ หิมะสงสัยจะเหนื่อย พักยก พักยก พักยกก่อน พักยกให้ได้กวาด <laughs> พักยกให้ได้กวาด เหมือนจะมีแดดออก ท้องฟ้าเปิด จะเอารถออก เอาออกไม่ได้ ถึงถอยออกก็ติดหล่ม เราก็เลยต้องมาทำการกวาด กวาดพอเป็นพิธี กวาดไปแค่สองล้อพอ เดี๋ยวที่เหลือก็คือ รถแทรกเตอร์เขามากวาดเอง เราก็ทำหน้าที่ของเราไป นี่เลย รถ VIP รถ VIP เราก็ต้องนอนห้องแอร์ หน้าที่เราไม่เยอะ แค่เอาตามที่โป๊กรถกับใต้ท้องรถออก หมดแล้วหน้าที่ <laughs> หมดแล้วหน้าที่ เนี่ย ไอ้พวกเพิ่นหยดหยดลงมาเนี่ย อย่าได้ชะล่าใจนะเนี่ย อย่าให้เราได้แข็งโตเป็นน้ำแข็งนะ ตกลงใส่หัวนี่ โอ้โห สุดยอด บนหลังคา ก็อย่าชะล่าใจ เพราะว่าถ้าอากาศลดต่ำลง มันก็จะเฮ็ดเป็นหิมะฝอยๆ อย่างเงี้ย กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็มีน้ำหนักเยอะ โครงหลังคาข้างในก็จะแอ่น ก็จะเกิดความเสียหาย ทุกอย่างห้ามชะล่าใจ อันใดพอกวาดก็กวาดไป มันก็จะแบบตกลงมาเรื่อยๆ แหละ ปล่อยๆ บ่แรงเนาะ บ่แฮงปานใด ประตูออก มื้อเช้าก็คือปิดฮอดช่องแมวออก โอ้ ตีนออกบ่ได้ มันก็ดังปี๊ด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  มันก็เด้งออกดังปี๊ดปี๊ดอยู่ มันเปิดบ่ได้ แล่นเข้าไปในเฮือนอีก เมียวเมียวเมียว จักแม่นหยัง บ่รู้เรื่องรู้ราวหยัง ออก อ๋อ เขาออกไม่ได้ ประตูมันล็อก เพราะว่าหิมะปิดข้างหน้า แล้วก็เปิดทำการกวาดหิมะออกให้เขา แล้วเขาก็ออกมาอีก บัดมันเป็นหิมะแบบนุ่มๆ พอแต่ย่างออกมาตก <laughs> ตกหล่มบัวมัน <laughs> แมวตกหล่ม คิดอยากหัวอยู่ <laughs> แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปในบ้าน <laughs> ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง ตลก ตลกดี <laughs> เราตกใจ เราแล่นกลับเข้าไปในบ้านคือเก่า บรรยากาศ ท้องฟ้าเปิดอยู่นะ ท้องฟ้าเปิดอยู่ ตกลงมาเรื่อยๆ ปล่อยๆ เปิดเนี่ย ท้องฟ้าเปิดอยู่นะ แบบเปิดอยู่ เหมือนจะมีแดด แต่ไม่ใช่แดด ท้องฟ้าเปิด บรรยากาศ มากวาดหิมะออกจากโรงรถกัน หน้าที่เราไม่เยอะ ต้องรีบทำ